สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเขตเศรษฐกิจอาเซียน หรือตลาดอาเซียน เอ อี ซี ที่กำลังจะเปิดอีกปี สอง ปีข้างหน้านี้นะครับ ดรสมชายหัตถลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด และนายกสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย ที่ได้ไปศึกษาข้อมูลอย่างใกล้ชิดติดขอบเวที วันนี้จะมาเล่าเรื่องและมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบทุกแง่ทุกมุมครับ สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงล่าสุดเห็นบอกว่าไปเขาเรียกว่าตลาด เอ อี ซี ทำท่าจะคึกคักบรรยากาศดีก็เลยไปอุ่นเครื่อง
ครับ
ที่ไหนฮะ
ครับก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ได้พึ่งพาคณะเนี่ยนะครับไป
ครับ เออ
เยี่ยมเยียนดู ภูมิทัศน์แล้วก็ไปศึกษาดูลู่ทางการทำธุรกิจการลงทุนนะครับที่ประเทศพม่านะฮะ
ครับ อืม
ทีนี้บอกว่าการที่ไปดูพม่าครั้งนี้เนี่ยก็ค้นพบความจริงหลายเรื่องนะครับเพราะปกติเนี่ยต้องต้องพูดก่อนนะว่า
เออ
เอ อี ซี เนี่ยนะครับการที่เราเป็นประชาคมอาเซียน
ครับ
การค้าเสรีเนี่ยนะครับการเคลื่อนย้ายเงินทุนแรงงาน
เออ
แล้วก็เรื่องของสินค้าเนี่ยเสรีก็คือไม่มีเรื่องของการกีดกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นโอกาสนะครับทีนี้บางครั้งหลายคนก็บอกเอ๊ะมันเป็นโอกาสเนี่ยก็ก็เห็นอยู่นะแต่จะคว้าได้ไหม
อ่า ครับ ครับ
เหมือนเราบอกว่าเวลาเราพูดถึงสุภาษิตเขาบอกว่า
เออ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ครับ
แต่ปรากฏว่าน้ำลดไปไงครับ มดมดกินปลา
มด มดก็กินปลา แล้วก็ตอผุด <laughs> มีสองอย่าง
คือทำไมถึงมดกินปลาก็ต้องบอกว่า
ครับ
เวลาเราฟังสุภาษิตหรือว่าสิ่งที่คำพังเพยเขาพูดในอดีตเนี่ยแล้วหลายคนก็บอก เอ๊ะแล้วทำไมเขาพูดอย่างนั้นล่ะแต่ถ้าแปลความหมายให้เข้ากับเหตุการณ์เนี่ยเราต้องบอกว่า เวลาน้ำไหลมาเนี่ยเราถ้านึกถึงว่า เอ ซี วันนี้คือเรื่องของน้ำนะ
อืม
เอ ซี นี่เปรียบเสมือนน้ำคือเวลาที่มันเปิดทำนบมาน้ำมาเนี่ย
ครับ เออ
ไหลหลากกันมาเนี่ยเพราะว่าเวลาเปิดตลาดเนี่ยก็เหมือนกับว่าโอ้ใครจะไปไหนก็ได้ใครจะเคลื่อนย้ายเงินทุนแรงงานสินค้าเสรี
ครับ
ไปได้หมด
เออ
ก็เหมือนกับโอกาสไหลเวียนมาเหมือนน้ำมาแต่น้ำมาเนี่ย
อืม
ทำไมถึง จับไม่ได้ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จับหรือบางคนก็ไม่ได้ตัก
ครับ
นะครับไม่ได้ตักน้ำไว้หรือบางทีไม่ได้มีเครื่องมือตัก
เออ ครับ
ไม่เรียนรู้วิธีการตัก ไม่สามารถถ้าคนฉลาดเขาบอกว่าก็ไปทำเขาเรียกอะไร
อืม
หาที่เก็บน้ำเลยแทนที่จะตักทีละกระบวยหรือเก็บมาทีละตุ่มหรือทีละถังเนี่ยนะ
ฮะ ก็คือใช้เครื่องสูบไปเลย
มันสูบก็ไม่ต้องสูบเราก็ไหนไหนก็ไหลมาแล้วเนี่ยก็
<laughs> เออ
ก็ทำไอ้ทำนบกั้นน้ำเลยก็ปล่อยทางน้ำผ่านเนี่ยวิ่ง
ครับ เออ
วิ่งมาหาเราเลย
แล้วก็กักไว้
แล้วเก็บนะกักไว้
เออ
มันไม่ได้แค่น้ำนะ
ครับ
มันได้อะไรด้วยไหมครับ
อืม
คุณกายคิดว่าได้อะไร
ก็ได้กรวดมั้ง
ไ <laughs> ม่ใช่สิ
<laughs> ก็คือหลากหลายพวกสัตว์น้ำมากับน้ำเออ
อ่ะ ถูกต้องก็บอกว่าน้ำลดมดกินปลาก็ทำไมให้น้ำลดเพื่อให้มดไปกินปลาล่ะทำไมน้ำขึ้นก็เอาทั้งปลาทั้งน้ำมาสิ
ครับ ก็เอามาทั้งหมดเลย
ถูก
ครับ
แล้วก็ได้ใช้ทั้งปลาทั้งน้ำ
เออ
ที่ความหมายเนี่ยให้เห็นภาพว่าวันนี้การทำธุรกิจเนี่ยนะครับเช่นกันครับการเปิด เอ ซี นี่ก็เป็นโอกาสสำหรับการที่ทุกอย่างมันไหลทะลักมาแต่เราจะคว้าได้ไหมเราจะตักได้ไหมเราจะเก็บได้ไหม
ครับ
เราจะคว้าโอกาสนั้นเนี่ยเก็บเกี่ยวในสิ่งที่มากับน้ำได้ไหม
อืม
คือถ้าน้ำคือโอกาสก็คือข้อตกลงการค้าเสรีที่เปิดโอกาสให้ทุกคน
ครับ
ไหลกันเข้ามาเนี่ยนะ
เขาเขาก็ไหลมาเราก็ไหลไป
ยัง คือเวลาเราพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็บอกเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ
ฮะ
ต้องบอกว่าเวลานี้เนี่ยนะเราถามว่าเราเนี่ยเกิดประเทศไหน
อืม
เราบอกว่าเราเนี่ยอาจจะเกิดประเทศไทยก็จริงนะครับสัญชาติไทย
ครับ
หรือว่าศาสนาหรือว่าเป็นเชื้อชาติไทยนะแต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องพูดว่า
อืม
สัญชาติอาเซียน เอ ซี แล้วนะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> มีการผสมพันธุ์กัน <laughs> เออ
มันรวมกันแล้วมันรวมกันแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้พูดว่าเราเนี่ยเป็นคนคนที่มีสัญชาติไทยอย่างเดียวนะอาจจะบอกว่าเพราะว่ามันเกิดที่ไหนมันก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันในอนาคตผมเชื่อว่า
เออ
วิวัฒนาการของข้อตกลงเนี่ยเขตการค้าเสรีเนี่ยนะฮะหรือว่าเรื่องของประชาคมอาเซียนเนี่ยคำว่าประชาคมก็บอกอยู่แล้วในที่สุดแนวโน้มก็นำไปสู่คำว่าประชาคมนั่นแหละก็คือประชากรที่รวมกัน
ก็คือกลุ่ม รวมกลุ่มกันนั่นแหละอ่า
อ่า ก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันข้อตกข้อตกลงเดียวกันกฎหมายเดียวกันเงื่อนไขเดียวกันอย่างเห็นว่าตอนนี้เราไปประเทศแต่ละประเทศสิบประเทศเนี่ยไม่มีข้อกีดกันและเราจะเดินเข้าเดินออกกี่รอบก็ได้
ญี่ปุ่นยังยังยังให้สิทธิ์ด้วยนะตอนนี้วีซ่าไม่ต้องขอด้วยตอนนี้เออ
ไม่ว่า ครับ คือโลกนี้มันเป็นยุค globalization ก็คือหนึ่งเดียวแล้วมัน
ครับ
mobilization ด้วยคือเคลื่อนย้ายเสรี
ครับ
พอเคลื่อนย้ายเสรีปุ๊บเนี่ยเราเหมือนกับว่าเราอยู่ตรงไหนในโลกนี้
อืม
เราไปได้หมด
ครับ
เห็นไหม
เออ
แล้วพอการไปได้หมดเนี่ยมันก็นำมาซึ่งโอกาสแล้วก็อุปสรรคเหมือนกันเพราะว่า เราเองก็ต้องแข่งขันกับคนที่วิ่งเข้ามาในขณะเดียวเองคนเราเองที่อยากจะเก่งอยากจะขยายตลาดก็ขยายออกไปต่างประเทศได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าก็เกิดขึ้นแล้วในสังคมนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่การค้าการขายมันเสรีเนี่ยหลายคนก็สงสัยเอ๊ะแล้วมันจะมีโอกาสตรงไหนล่ะ
อืม
ก็อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่าอยากได้เสือทำไงครับก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
ครับ
คืออยากได้ลูกเสือนะ
ลูกเสืออ่า
ก็ต้องเข้าถ้ำเสือเช่นกันครับวันเมื่อ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ที่ที่ไปไปคณะอะไรนะมีมีใครไปมั่งงานงานนี้
คือเราก็พาคณะของ
สมาคมหลายสมาคมหรือไง
สมาคมพัฒนาการขายตรงไทยแล้วก็มีสมาคมอื่นด้วยไปร่วมกับทางกรมการค้านะครับกรมพัฒนา
กรมพัฒนาเศรษฐกิจไงฮะ
ครับกรมพัฒนา
อ่า
เรียกว่า
ต่างประเทศการค้า
สมาคมการค้า
สมาคมการค้าต่างประเทศ
ไม่ใช่พัฒนานั่นนะพัฒนาสมาคมการค้าเนี่ยเขาก็มีการพาคณะ
อ่า อืม
ไปดูงานเราก็เขาเชิญผมแต่เนื่องจากว่าคณะของผมเนี่ยมันใหญ่เขาให้ที่หนึ่งคน
เออ
ไอเราก็เอ๊ะหนึ่งคนมันจะไปดูอะไรล่ะครับแต่ว่าต้องไปรวม
ก็เป็นห่วงพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วย
ไปรวมกับคณะอื่นอีกนะครับเราก็เป็นห่วงเพื่อนฝูงบอกเอางั้นเอาพวกไปอีกในสมาคมไปด้วยแล้วกัน
เออ เออ ครับ
ก็ไปดูงานกันก็ไปพบกับผู้ผู้แทนการค้าที่นู่นไปดูกับ ไปพบกับทูตการค้าก็คือทูตพาณิชย์ที่นู่นนะครับ
อืม ครับ
นะท่านประจวบก็อุตส่าห์ได้ไทยที่ประจำที่พม่าเนี่ย
ไทยใช่ไหม ไทยอ่าประจำที่พม่าอ่า
ซึ่งท่านก็ มีความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็รู้เรื่องข้อกฎหมายเราก็ไปมีการสัมมนาแล้วก็ไปพบกับ
อ่า ครับ
ผู้แทนการค้าที่นั่นที่นี่นะครับ
อืม
แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังไม่สรุปแต่มาสรุปรูปนี้ครับคณะของเราเนี่ยนะครับเราไป
ครับ เออ
พบกับผู้แทนการค้าซึ่งท่านเนี่ยผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับตามรูปเนี่ยนะครับ
โหตรงกลางสีม่วงเลยนะ
เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาชื่อคุณธิดาเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาเป็นต้องบอกเป็นอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์เลยนะ
ที่ที่ไหนอ่ะ
ที่พม่า
ที่พม่า
พม่าเลย
อ๋อ
และท่านก็มีความเข้าใจเรื่องการทำการค้าการจดทะเบียนต่างๆ
เออ
เราก็ไปศึกษาข้อกฎหมายว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะเพราะปกติบอกจะไปลงเนี่ย
ครับ
นึกอยากจะไปลงลงไม่ได้นะ
เออ
ก็เราก็มีข้อกังขาว่าเอ๊ะเขาไม่พม่าเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้นักธุรกิจต่างประเทศเนี่ย ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพม่านะ
ครับ
เอ๊ะมันมีทางออกไหม
อืม
เราก็ไปพบกับท่านนะท่านซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีและท่านก็เปิดเป็น บริษัทผู้ให้คำปรึกษานะครับชื่อว่า
ครับ
Universal Ring ผมไปพม่าครั้งครั้งที่สองเนี่ยนะฮะ
อะไรอันนี้มีมีภาพมีโชว์อยู่อะไรเขาโชว์อีกนิดนึงอ่ะอ่า
ครับก็มีบรรยากาศอยากให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับเดี๋ยวได้ดูภาพนิดนึงครับว่ามีบรรยากาศอะไรบ้างนะครับ
ครับ อ่า ครับที่ไปก็คือนี่คือคณะ
ครับครับต้องบอกว่าไป
กี่คนนะประมาณสิบคนได้ไหม
นี่นี่ตอนนี้นี่พาไปดูตลาดนะครับตลาดที่
อันนี้บรรยากาศภายในตลาดที่ไปถ่าย
ในตลาดนะครับที่ไปถ่ายแล้วก็เดินไปดู
ที่ที่ที่เมืองอะไรเนี่ย
ในนี้นี่ที่ย่างกุ้งเลยนะครับในเมืองย่างกุ้งเลยเมืองหลวงเก่าเลยนะครับเดี๋ยวนี้เมืองหลวงใหม่นี้เขาไปสร้างใหม่ชื่อเนบิดอร์เนี่ยนะครับก็
ย่างกุ้งเมืองหลวงเก่า ครับ อืม เนบิดอร์อ่า
อยู่ขึ้นไปทางเหนือหน่อยนะครับก็ผมเคยไปมาแล้ว
อันนี้ตอนกลางคืนหรือไงเนี่ย
อันนี้ตอนเย็นๆแล้วฮะประมาณสัก
เย็นเย็น อ่า
ห้าโมงสี่โมงห้าโมงเนี่ยแหละแล้วเราก็ไปเดินตลาดกันไปดูว่าเขาค้าขายกันยังไงนะครับ
เอ๊ะตลาดอันนี้มันตลาดแบบในในในห้องแอร์ใช่ไหม
นะครับ อันนี้ไม่เลยครับไม่ห้องแอร์ open air เลยนะครับไม่มีแอร์เลยนะ
ทำไมดูสะอาดเงี้ ย <laughs> เออโล่งๆเออ
แอร์เหมือนกัน open air
ทำไมดูสะอาด
คือไม่มีไม่มีเลยเขาก็ปูกระเบื้องก็ทำเงี้ยนั้นจะเห็นว่าเอ๊ะพม่าเนี่ยเราบอกเอ๊ะมันจะสกปรกไหมนี่ตลาดตลาดเขานะนี่ตลาดเขานะ
ครับ มาดูสะอาดมาก <laughs> เออ ครับ
แล้วก็อ่าไหนดูดูนิดนึงอย่างเนี้ยเขาก็มีอย่างนี้ชื่อ
อะไรซูเปอร์ซูเปอร์วัน
อ่าซูเปอร์วัน นี่เขาก็มีซูเปอร์ department store เขาเหมือนกันเป็นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
ครับ อ่า
นี่รถลาก็จอดนะครับให้ดูเห็นไหมฮะ
อาจจะทรงโบราณหน่อยพูดถึงตึกเขาอ่ะอ่า
อ่านะครับนี่ก็ให้ดูบรรยากาศนี่เอาภาพมาฝากกันนี่ไปดูที่
อันนี้อะไร
เจดีชเวดากองนี่ก็มาฝากกันนะครับให้ดูภาพโดยรวมนะครับว่าเจดีชเวดากองนี่เป็นยังไง
ชเวดากอง อันนี้ทองแท้นะไม่ใช่ทองทองปลอมอ่ะ
ครับครับก็ให้เห็นดูบรรยากาศนะครับ
ครับ
ก็เอารูปมาฝากกันนะคณะที่อาจจะไม่เนี่ยนี่คณะหวังที่นั่งคุยกันนะครับเจรจากันนะครับ
อืมอืม เออเออ
แล้วก็มีการ discuss กันนะครับนี่ก็คือภาพโดยรวมทั้งหมดนะที่ว่า
ครับ
ได้มีโอกาสนะครับไป ที่ ย่างกุ้งแล้วก็ได้พูดคุยกับคณะผู้แทนการค้าก็ดีได้คุยกับผู้ที่เป็นที่ปรึกษาก็ดี
ครับ
แล้วก็หลายหลายหลายคนก็มีโอกาสสัมผัสนะครับไปเจอ บรรยากาศของพม่าแล้วเล่าให้ฟังว่าพม่าเนี่ยหลายคนเอ๊ะแล้วมันจะมีกำลังซื้อไหม
อืมอืม ก็นั่นเนี่ยเดี๋ยวเบรกเบรกหน้า
ครับ
เบรกหน้าเดี๋ยวผมจะถามเพราะว่าพม่าเขาบอกเอ้ยประชากรเขายังยากจนอยู่แล้วเราจะไปเปิดธุรกิจการค้ามันไม่เจ๊งเหรอเดี๋ยวเบรกหน้ามีคำตอบแน่นอนครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับเมื่อสักครู่เรากำลังพูดคุยกับดรสมชายหัตถลีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดและนายกสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเกี่ยวกับลู่ทางการลงทุนที่พม่าเดี๋ยวต่อเลยดรเมื่อกี้เราค้างไว้พี่บอกว่าประชากรพม่าเนี่ยค่อนข้างยากจนเพราะว่าแรงงานพม่าที่มาทะลักในเมืองไทยในหลายล้านคนแล้วเราถ้าเกิดไปเปิดธุรกิจการค้าเราไม่ไม่เจ๊งไม่เป็นท่าเลยตรงนั้นนะฮะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าโครงสร้างของทุกประเทศเหมือนกันหมดนะครับก็จะมีคนรวยคนจน
ครับ
นะครับแล้วก็การที่ สังคมถูกปิดมานาน
เออ
นะหลายคนก็บอกเอ๊ะแล้วพม่าเป็นยังไง ต้องบอกว่าพม่าเนี่ยประชากรเนี่ยครับถึงวันนี้เนี่ยประมาณหกสิบล้านคน
เท่าไหร่ โอ้ไล่ไล่หลังเราเลยนะ
อ่า ถ้าย้อนไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วก็เราตัวเลขก็ยังบอกว่าอยู่ ห้าสิบแปด แต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมไปถามเขานะเขาบอก
เออ
หกสิบ แล้วนะ
พุ่งขึ้นมาอีกแล้ว
หกสิบ คน หกสิบ ล้านคนนะ
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยถ้ายังคุมกำเนิดกันเนี่ยนะครับอัตราตอนนี้นะครับโดยตัวเลขคร่าวๆเนี่ย
อืม
อัตราเกิดประเทศเราเนี่ยประมาณ แปดแสน คนต่อปี แต่อัตราตายก็ ห้าแสน คน
ครับ
เอาเป็นว่าเราเหลือประชากรเพิ่มขึ้นนะประมาณสามแสนห้าหมื่น
นิดหน่อย สามแสน
โดยประมาณผมตัวจำตัวเลขได้เนี่ยนะ
อ่า ครับ
ถามว่าผ่านมาสามปีเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งล้านแต่พม่าเนี่ยไม่ได้อัตราอย่างนี้นะ
อืม เขาไม่ได้คุมนี่
เขาเพิ่มเพิ่มเยอะ
เออ
เกิดเยอะกว่า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนอย่างเรานึกถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวียดนามเนี่ยเราถ้าย้อนไปเนี่ยเวียดนามก็หกสิบล้านเจ็ดสิบล้านคนเอง
ครับ
แต่ตอนนี้เวียดนามนี่ปาไปเก้าสิบล้านคนแล้วนะ <laughs> เห็นไหมฮะ
<laughs> พุ่งขึ้นอีกเยอะ
พุ่งเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นวิ่งยิ่งวิ่งเนี่ยเขายิ่งห่างคือเขาเขาเกิดเพิ่มขึ้นแล้วก็เร็วกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ในสังคมก็จะมีคนรวยคนจน
ครับ
และในพม่าเนี่ยไม่มีแบงค์นะครับแบงค์บ้านเราแบงค์บ้านเราก็คือที่ฝากเงินเนี่ยนะครับสำหรับแบงค์ต่างชาติยังไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่มีเหรอธนาคารพม่า
ยังเพิ่งยังไม่เริ่มก็มีแต่แบงค์ต่างในประเทศเขาเองก็รับฝากเงินแต่ก็มีจำกัดก็มีไม่เยอะ
อืม ครับ
คือว่าง่ายที่ใช้เงินไม่มี
ก็คือห้ามโชว์ความรวยในพม่า
เออก็คือคนรวยนี่ก็คือเก็บไว้นะเพื่ออาจจะยุคนึกถึงสมัยก่อนบ้านเราอ่ะใส่ตุ่มใส่ไหไว้
เออ <laughs> ใส่ในกระบอกไม้ไผ่ไว้เออ
<laughs> ทีนี้ทำไงเขาก็อาจจะซื้อทองซื้อนู่นซื้อนี่เก็บไว้นะครับเก็บกันไว้เพราะฉะนั้นพอสังคมเปิดเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้สังคมพอเปิดปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าไปหนึ่งการใช้เงินของต่างชาติที่วิ่งเข้าไปใช้เงินเยอะมาก
ครับอ่าอ่าอ่า ครับ
เพราะว่าพอประเทศพม่าเนี่ยเหมือนประเทศมันเหมือนประเทศปิดมานานอ่ะพอเปิดเนี่ยคนก็แห่เข้าไปเลยเพราะฉะนั้นการใช้เงินของคนในชาติเนี่ยก็เริ่มมีโอกาสใช้เพราะว่า
เออ ครับ
รัฐเริ่ม